ขอสวัสดีครับน้องๆคลิปนี้อยู่กับช่องสนุกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมรอบอกเช่นเคยย่อาจจะเกยวันนี้เราอยู่ในแมตปุ่มมหาภัยอ่าฮ่ากดปุ่มปุ๊บอ่่าภัยมหาเ้วเลยอาจจะเคยไปชมกันเลยครับมาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกมรอบอกอะไรนะครับผมเย่เอโหมาถึงก็สันเลยล่ะอ่าฮ่ามาเลยอาจจะเกย์ไฟมันเฮยอาจจะเกย์จะเกยทำอะไรกันจ้ะ อาจารย์เก๋ฝันแล้วแหะอาจารย์เก๋มาเด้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 จะไปไหนกันสองคนนั้นเราจะไปไหนมาเด้มาเด้ทำอะไรทำอะไมาได้มาเด้มาเด้มาเด้อาจารย์เกเ่เบคอนเหรอเบคอนเหรอเบคอนเหรอเบคอนล่ะไงล่ะเบคอนล่ะไงล่ะโอ้นีเป็นแชมป์เลยแหละเกิดอะไรขึ้นเร็วบ้างมาแล้วใครทำอะไรอ๋อแบ่งสีลงสีแดงแล้วเตรียมเอาอ่างกอนเลยนะ จะเกย์จะเกย์จะเกย์โอเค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 แล้วแล้วสีแดงซู่ซู่สีแดงม้าลายสีแดงม้าลายม้าลายม้าลายสีแดงซู่ซู่สีแดงม้าลายม้าลายม้าลายสีแดงม้าลายม้าลายม้าลายเบคอนเอ็งทำไรสีแดงข้าฮ่าฮ่าฮ่าข้าแหละออจะเกย์ข้าสีแดงแหละเบคอนฮ่าเบคอนยา แม่คันยาเย่สี่ได้ชนะใช่ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เลยดูไม่ทันนะไอ้เมื่อตะเติร์แล้วเมื่อตะเติร์ทำไมมันเมื่าาอตะเติร้าดำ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 ปุ่มมหาภัายภัยพิบัติภัยมหาภัยมันก็คือเรามาหาภาัยนั่นเองไม่ใช่ภัยมาหาเรานะเอาแล้วแหละเอาแล้วแหละ เอาละเหรอเอาวันดีเอาไปเลยฮาเซโนย์อ้าววันดีอาจจะเกยไปแล้วล่ะอาจจะเกยระเบิดแล้วล่ะมอาก็คิดว่าอะไรมันฝรั่งอยู่ที่ชั้นนี่เองแฮมมันฝรั่งลูกระเบิดเฮ้ยโซล่าอาจจะเกยโซล่าได้ละละอาจจะเกยเฮ้ยเฮ้ฮ้ยเบคอนไปบ้ากุ๊กุ๋ยกุ๊กุ๋ยกุ๊กยไปบายกุ๊ย ไก่จัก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 ไก่หวัดดวัเดวัเดวัเดีหวัดดีหวัดไปเลยไปเลยจักไก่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 ฮ่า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 ไปจอดดิโอ้ดีแล้วนะเก็บก่อนแล้วกันนะเก็บเหรียญก็แล้วพวกเราอวจักไก่ฮ่าฮ่าาไโซล่าไฮดีโซล่าแล้วฮ่าไโซล่าเป็นโรคเอ็โซล่าเป็นโรคเอ็อ่ามันเขเป็นโรคเอ็เลย เหมือนเขาเปโควิดเลยอ่ะคนต้องหนเอาลละวันนี้อลาวันนี้อาจจะไกลัจเกอัจเกไกอจกยกอจกไกจเกไกยสองหนึ่งไปลละไปละลอัจเกยอัจเกยร้อยเปะไรก็เด้เย่วนชนะอัจเกยอ้วนนึงแหละดูอ้วนกดด่านดีเลยะรับรองอ้วนมือดีสีสังคมอแกวนสามสองหนึ่งมันต้องไปยิงปืนแน่เลยันแหละมาลหละอัจเกย

จะเกยอ้วนอีกแล้วจะใครล่ะไอ้ฟันไม่ได้เริ่มแล้วแหละปังค่ะอ้วนมือดีแล้วอ้วนมือดีสีสังคมอ้าวเกิดอะไรขึ้นวะอ้าตายกันหมดเลยเหรอเฮ้ยมือดีไงมือดีเลยจะเกยไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะบ้าละจะเกยบ้าละอะไรโซล่าสายน

เองอาจจะเกิดไปแล้วแหละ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 อ้วนชนะแล้วแหละอาจจะเกิดให้หมดดีไมีสีส้มมาแล้วพวกเราเต็มหอด์อ้าวเหรอข้าวเหรอเอ็งเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอได้เปรี้ยวเหรอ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 เปรีไอ่เรื่องจะหมดแลาบไปอะไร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 เปรี้ยวเหรอฮะ อจะข้าว่าอ๋อนะออนดี้อนนี้อนนี้อาี้กระโดนเหรอกระโดนยองๆเหรออะไรปลาลนมันได้เคยอาจะเกยอาจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยอาจะเกย้าไปซะฮ่าฮ่แล้วแล้วแล้แล้วปาในมันปลาในมัแล้วลุมมันลุมมันโลลาลุมมันอ่ใหอ่หอ่ให้แล้วแล้วแล้เรย้วเนลเนี่ยอริมปากเด็แล้วหลือสองคนมาเด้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  อาจจะเก๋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 ออจอจเก๋อเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวมัดเดี๋ยวมัดเดี๋ยวมัดมายพวกเราอ๋อนี่คืออะไรอาจจะเก๋อคืออะไรอ่าสีแดงแรงฤทธิ์ไม่ทันแล้วอ่ะสีฟ้าก่อนแล้วกันนะสีฟ้าก่อนแล้วกันนะอาจจะเก๋ออ๋อนี่เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ต่อไปนี่แหละ สีแดงสีนำโชคของอ้วนแล้วไปสีแดงดีพวกเราให้สีแดงไาแล้วให้สีแดงไปดูหน้าสีเขียวสีมองแทงจะเกยสีแดงลวแระอ้วนก่อละแก่อนละแลอ้วนกดแล้วอาจจะเกยมาแล้อหบเขาไปแล้วให้ใหนนอย มวนกำลังมาอาจจะไกลอาจจะไกลตามมันมาแล้วอาจจะไกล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 อาจจะไกยทางตันน <fo> ี่หว่ะทางตันนี่หว่าอาจจะไกลอาจจะไกลทางตอนหรอทางตันอ้าวหมดเวลาอะไรวะอะไรครับนี่ยไม่ทำได้เล่นเลยแล้วมาแล้วพร้อมแล้วอาจจะไกลจะไกลจะไกลจะไกยจะไกลจะไกล กจะเกยจะกเกยจะเกยจะกเกยจัเกยจัเกยจักเะวนหาพื้นที่ของตัวเองก่อนแล้วกันนะหาพื้นที่ของตัวเองก่อนแล้วกันนะหาพื้นที่ของตัวเองก่อนแล้วกันนะอาจจะเกยจะเกยฮวันดีวันรอแล้วแหทั้งนั้นนะจะเกยวันดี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 อออ๋อจะขัดหน้าเขาไอ้วนคิดชั่วตายเลยนะอ๋อกูตาจะปาดได้ให้มันล่วงไปอ๋ออ้วนเองแหละมาแล้ว อ้วนมือดีสีสังคมแอบและเบินกำลังจะมามาแล้ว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 พักมันออกไปดิพับมันตกไปดิแล้วพัมันตกไปอ้วนฉลาดนี่อาเพื่อนฝูงอ้วนทำได้มาแล้วไอ้ล้นสอนพรามาแล้วแล้วกำลังไล่ติดเด็ก ไอ้ล้นสอนพลาแล้วแล้วหนีมันไอ้ล้นสอนพลาก็มาไอ้ล้นสอนพลาก็มาไอ้เจเกิเจเกิหอมกดอย่างเดียวละกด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 แล้วไอ้ล้นสอนพลาพอเถอะไอ้เจ๊กยอะไรเนี่ยอ้เจะเกยเด้งดึงเหรอดึงดึงปึงปังมาไอ้เจะเกยเด้งดึ๋งไอ้เด้งด้งเดึงเด้งอ้เจ๊กิอ้เจ๊กย เด่นเด่นดังแหละอาจจะเกย์เด่นอาจแงอาจจะเกยเหืนเวหาเหืนเวหาตลอดอ้วนมาแล้วแล้วอาจจะเกยของเองอย่าเลยเอ็งมือไม่ดีใช่อข้าเดี๋ยวอ้วนมือดีพิลึกกึกกึ้ีสังคมอะไรวะ

ลบเยพายุไม่ได้ไม่ได้พายุอ้วนนี่ละมือปาาพายุอ๋มือป่าพอยุได้เราสองอ้วนมือกดมาแล้วปังอาจจะเกยอ้วนมือกดมาแล้วอาจจะเกยอ้วนมือกดอ้าะอ้าะอ้าวอ้าวหัวหมาไฮหัวหมามาเต็มแล้วระวังหัวหมาอาจจะเกยร์ไฮไฮไฮระวังหัวหมานะครับ จะไกยปหนีก่อนเฮ้ยออาบน้ำก่อนเร็วอาบนมเแล่แช่น้ำนมอาจะไกยอาบนมเแล่แช่น้ำนมไอยทำไมฉันตัวรีบอ่ะเอาเลยล่ะไอ่ทำไมฉันเป็นผิดล่ะเฮ้ยทำไมตัวฉันเป็นอย่างงี้ตายละล่ะจะเกยเอาห่อเอาห่อเป็นโบลิโองั้นเอาห่อขาดสารอาหารเลยอาห่าวันนี้มนุษย์โบลิโอมาแล้วเอาหอ้วนกลายเป็นมนุษย์โบลิโอนี่แหละว่าสภาพตอนผอมอาห่อเป็นอย่างงี้นี่เองดูไว้ตอนมุมๆอ่ะ ตอนสมัยนุ่มๆอ้วนเป็นอย่างงี้เฮ้ยดีนี่วะเฮ้ยอ้าก็จบละเอาเอาเราคิดว่ายืนได้เอาจะเกยอ้วนมือดีไปละเอ,อะไรมาแล้วเร็วเร็วแล้วหลบจะเกยตกตรงนี้ละกันลอยแล้วแหละจะเกยตาันเป็นแถวมาถอยเองอ้วนหนึงละเฮ้ยเอาแล้วแหละนี่คืออะไรได้ปะผมหรือเปล่านี่ หรืออะไรโตเหรอโตแล้วกันแหละอาเจะเกยอาฮ่าอาเจะเก้วัดเดียววัดเด็กอะไรนะอาเจะเกยอาเจะเกยอาเจะเกยเต็มแล้วล่ะอาเจะเกยเอ้ามันไม่หล่นวะอาเจคเก้แล้วนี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 ส่งหน้าไปแล้วเนาะเอ้าไอ้เสื้อเหลืองไม่ใช่เสื้อเหลืองไอ้ตัวเหลืองอาฮ่าอวนมัวแล้วแล้วแล้วไอ้เบคอนจะกลายเบคอนมันเลย ไอเจค้ไอเบคอนเสรแล้วล่ะไอเคอนไอฮะไอเบคอนมันไม่หล่นวะมันไม่หล่นไงมันไม่หล่นก็ไอ้ำซดี3้เซ้เอาลิมจัดอะอไอ้อลีจัดเอ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ล่ะไอเจคกี้เกี้ยอ๋อกจะมไอเกี้ฮ้จคกี้เฮ้ยเฮ้ยมีไฟได้ไงมีไฟเฉยออ ออไอ้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรมาหรืออะไรออ๋ไม่ใช่อ๋อให้มันมาดับไฟนกดที่นึงปุ่มไฟไหมเลยอ,อ,อ้วนกดที่เดียวไฟไหมเลยแหละไฟไหมลลแล้วไฟไหมน้ำร้อนลวกแล้วแล้วขังน้ำเพลิงมาองานยังไรทางนั้นน่ะหมาแลวอ้วนนักดับเพลิงมาแล้วครับ อาเจ๊อ้วนนักดับเพิงมาแล้วคร่ะอาเจะเก๊พูดยังไงวะาถอยหน่อยนักดับเพิงมาแล้วอาเจ๊ตายกันหมดว้วนอวนมีนักดับเพิงมตายกันหมดเลยอ้วนมือดีสีสังคมปึ้งพลังอ่ามือดีจริงมาแล้วตีใหญ่ฮ่าการรอคอยของอ้วนรอมาแล้วล่ะวันนี้ฮ่าปึ้ง ตึงเลยล่ะตโซละไปก่อนละอาจจะเกยอาจจะเกยตีใหญ่มาละมาเดีวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ไหนมันอยู่ไหนเฮ้เฮ้เฮ้ไอเบคอนอุ้ยอ <insula> ุ้ยอุ้ยไอ้มันไอไอเบคอนไอ้อาจจะเกยอาจจะเกยอุ้ยอะไรอะไรพาได้แรงตีใหญ่อเกยมาละใา้ให้จะไปไหนตีใหญ่เหรอฮะฮะฉันนี่ตีใหญ่เหรอเอ้ยตีใหญ่อาจจะเกยเฮ้ยอะ